สวัสดีสมาชิกทุกคนทุกท่าน ทั้งที่ติดตามทางช่องทางสาธารณะ YouTube Facebook TikTok แล้ววันนี้น้องแอดมินก็อัปเดตมานะครับว่าไปสร้าง Official ใน Twitter ให้เรานะครับ ก็จะสามารถอัพคลิปวิดีโอสาธารณะให้กับนะครับหลายๆช่องทางที่ติดตามกันอยู่นะครับถนัดโซเชียลช่องทางไหน ติดตามได้ทางช่องทางนั้นนะ พวกเราทั้งหมดกำลังอยู่กับผม เดชากรพิบูลในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาชาวบ้าน คุณให้เข้ามาทักทายกันในไลฟ์สวัสดีนะครับ มาดูกันต่อนะครับหลังจากที่ราคาทองโลกเมื่อวานเนี่ยลงเยอะเลยทีเดียวนะเหตุและปัจจัยเนี่ยนะก็คือเรื่องการเจรจาการค้า ทีนี้ถ้าจะเทียบราคากับเมื่อวาน เอาแท่งเมื่อวานก่อนของสมาคม ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณปิดไปที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ เช็คราคาย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะค่าคำนวณน่ะ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญกับบาทยังแข็งโป๊กอยู่เลยนะบาทแข็งเวลาทองลงจะลงเยอะมาก วันนี้จับตาดูดีๆ ทีเนี้ยพอมันย่อลงมาหลายคนหลายท่านนะครับที่กำลังเล็งๆอยู่ตาม trend line ต่อไปจากเมื่อวานเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวนะแต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปัจจัยพื้นฐานตอนเนี้ยนะที่เป็นบวกกับทองเนี่ยค่อนข้างหาย อย่างเมื่อวานมีจดหมายปลอมนะของ เอ ไอ ที่เขียนไว้นะว่าคุณเจโรมลาออก แล้วมันดันกระพือขึ้นมาเพราะสวสหรัฐท่านหนึ่งดันไปแชร์ ก่อนจะลบโพสต์ไป คือไม่ได้เช็คกันก่อนมารีบร้อนกันนิดหนึ่งนะจะบอกว่าเป็นการปั่นด้วยด้วยปัจจัยที่คุมไม่ได้แล้วกันนะก็มีโฟโม่แล้วกันนะภาษาวัยรุ่นคริปโตในโฟโม่และจานแบบเนี้ยถูกครับ นั่นคือสาระสำคัญของมัน คราวนี้นะครับเกือบลืม อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าของน้องแอดมินที่เขาทำมาให้เออลืมเลยเนี่ยฮะใน Twitter นะครับ มีเครื่องหมายอะไรอ่ะสีฟ้ายืนยันตัวตน Facebook ส่วนตัวผมก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว หน้าเพจมีเป็นหลักเป็นฐานแล้วนะครับ ก็จะอัพคลิปให้อย่างเมื่อวาน รวมไปถึง TikTok ก็มี มานานแล้ว สมาชิกบางคนก็อยู่ที่นี่ อาจารย์ขอไปอัพตรงนั้นหน่อยขี้เกียจเปลี่ยนไปมาอยู่ช่องทางไหนไปช่องทางนั้นได้ นะครับ ก็จะมีคลิปสาธารณะ เฉพาะสาธารณะนะ อัพให้ทุกวัน เพราะเนื้อหาเชิงลึกก็จะเป็นของกลุ่มเรียนรู้กลุ่มปิดทั้งสี่กลุ่ม คราวนี้ นะพูดถึงเรื่องทองต่อ นะตอนนี้สมาคมยังไม่เปิดนะเพราะว่าผมมาเร็วนิดหนึ่งวันนี้ติดธุระต้องไปรับคุณพ่อที่สนามบิน ก็ต้องเร่งนิดหนึ่งในช่วงบ่าย นะในส่วนของ ห้องกราฟวันนี้อาจจะเลื่อนเวลาเร็วสักนิดหนึ่งนะ ปกติจะไม่ให้เกินห้าโมงเย็นสี่โมงห้าโมงเนี่ยอาจจะเริ่มมาสักบ่ายสามแล้วกัน เดี๋ยวผมแจ้งในกลุ่มอีกทีนึง คราวนี้สมาคมไม่เปิดก็ต้องวัดกันที่ค่าคำนวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แบบเนี้ยอาจจะประกาศได้ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ของราคาสมาคม เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ค่าประมาณการแบบนี้แล้ว นะ ถ้าประกาศ ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย ห้าสิบ นะ วันนี้มีโอกาสลบได้ถึงหกร้อยบาทต่อบาททองครับเพราะเทียบกับของเก่าแบบนี้ทุกคน นะ ทีนี้ก็ต้องไล่ปัจจัยดูสักนิดหนึ่ง ว่าเป็นยังไงต่อ หนึ่ง กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับตอนนี้ก็เท่าเดิมอยู่ แต่ไม่แน่นะคุณก็เช็คด้วยนะครับเพราะว่ามันเช้ามากบางทีข้อมูลไม่อัปเดต อย่างน้อยที่สุดแรงซื้อขึ้นมามันทำให้ของเดือนนี้ ยอดขายเน็ตแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ สอง ตัน กับ หน้าข่าวและเหตุและปัจจัยนะครับ <coughs> ต่อไปครับ คือ ทองคำเจอแรงเทขายก็แปล เอ ไอ เป็น เอ ไอ อีกทีหนึ่ง นะ เนื่องจากต่อจากญี่ปุ่นก็คือสหรัฐยุโรปซึ่ง ในมุมสหรัฐเองในเรื่องความมั่นคงเนี่ยกลุ่มประเทศพวกนี้คือประเทศพันธมิตร คงไม่อยากจะโดนภาษีตอบโต้กัน นะครับส่วนการชุมนุมสีเงินเนี่ย นะก็คือราคา silver ที่มันพุ่งขึ้นมาพร้อมกับทองแดง silver บ้านเรามันก็มี silver แท่ง นะห้องหุ้นปันผลไม่ต้องกลัวได้เรียนแน่นอนในตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเงื่อนไขใหม่ๆนะครับ ส่วนท่านที่ได้เคยผ่านการเรียนการสอนไปแล้วนี่ก็ลองศึกษาหาข้อมูล นะ ซึ่งผมเชื่อว่าท่านทำด้วยตัวเองได้ นะนั่นคือในส่วนของทอง ทีนี้ถัดมาในส่วนของ DR หรือหุ้น นะสหรัฐที่ เอามาเปิดในไทยถูกกฎหมายของกลต.โดยโบรก ที่กลต.กำกับดูแลอยู่เนี่ย นะ Alphabet ก็คือ Google นั่นแหละ Tesla มันก็มี แต่อย่างที่บอกแล้วไม่ได้มาซ้ำ Tesla นะครับ ว่า Tesla รายงานยอดขายพลาดเนื่องจากรายได้รถรถยนต์ลดลง ไตรมาสที่สองติดต่อกัน ก็เงินมันเฟ้อซะขนาดนี้ นะราคารถก็ไม่ใช่ถูกๆ มันอาจจะเป็นมุมในการชะลอซื้อของนัก นะหรือผู้บริโภคมากกว่าต้องบอกว่าชะลอผู้บริโภค เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักหนึ่งของปันผลคืออะไร หุ้นที่ดีเป็นหุ้น วี ไอ คือจำเป็นจะต้อง มีรายได้ครับ นะที่มีกำไร ถ้าบริษัทดีมีกำไร งบการเงินดี ทุกอย่างก็จะเข้าเกณฑ์ แต่ถ้าเป็นหุ้น วี ไอ ที่ไม่ได้ศึกษาก่อน แค่ฟังฟังกันมาแล้วไปลงทุนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเหมือนกันที่จะประกาศงบคือ Alphabet ก็คือ Google ครับ ที่เอาชนะความคาดหวังของรายได้คือความคาดหวังของใครนักวิเคราะห์ และนะเพิ่มคาดการณ์ทางด้านรายจ่ายคือการลงทุนเพิ่ม เนี่ยเวลาเราอ่านข่าวหุ้นเนี่ยเอาแบบนี้ ทีนี้ นะครับมันก็จะมีข่าวที่วัยรุ่นเนิร์ดๆนะครับ ลงทุนหุ้นต่างประเทศ direct โดยตรงโดยที่ไม่ผ่าน ราคาไทยใช่ไหมก็จะมีผู้ประกอบการ อย่างเช่น InnovestX นี่ของ เอส ซี บี ดามพวกเนี้ย ที่มาเปิดลงทุนหุ้นสหรัฐเหมือนกันแต่ใช้ดอลลาร์ซื้อคือไปเลยตรงนู้นเลยแตะขอบฟ้ากันเลย ทีนี้วัยรุ่นก็ชอบถามอาจารย์หุ้นที่ซิ่งตอนนี้ เป็นข่าวครับ GoPro แล้วก็ Krispy Kreme Krispy Kreme เนี่ยมันขายโดนัทนะบ้านเรารู้จักดี GoPro ยิ่งรู้จักเอามาใช้ทำ คอนเทนต์อะไรพวกเนี้ย ก็คือวิดีโอขนาดเล็กนะ ทีเนี้ย เขาพาดข่าวดีครับ มันคือการเก็งกำไรนะ ไม่ผิด แต่จะเล่าโมเดลให้ฟังสักนิดหนึ่ง นะมันก็คือโมเดลเดียวกันกับ GameStop นั่นแหละ นะ นะ Stop เออ โอเค GameStop นั่นแหละคือนักลงทุนรายย่อยอ่ะ ซื้อเข้าไป ด้วยความที่จำนวนหุ้นน่ะมันมีน้อย ทำให้ free float นะครับหรือว่าสภาพคล่องของหุ้นมันน้อย มันกระทบกับใครโมเดลเนี้ย GameStop เนี่ยที่เคยขึ้นจากไม่กี่เหรียญไปถึง สี่ห้าร้อย เหรียญนะเหรียญนะดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันกระทบกับขาสวน กระทบกับขาสวนคืออะไรคือเทรนด์มันกำลังขึ้นใช่ไหม แต่จริงๆขาสวนก็เป็นขาหลัก ในตอนแรกคือหุ้นมันกำลังลง พอหุ้นกำลังลงการลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยคือการขายออกแล้วก็อยู่เฉยๆ แต่ก็จะมีผลิตภัณฑ์นั่นแหละที่เขาไปทำทำกัน หนึ่งในนั้นคือการ short หุ้น จะเป็นมุมในการยืมหุ้นมาขาย หรือใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือ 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 ใช้อนุพันธ์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า option เนี่ย short ลงมา ทีนี้เนี่ยพอราคามันขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ขึ้นปกติเขามีทุนอยู่ไม่ผิด นะครับ สัญญาซื้อขายล่วงหน้า สัญญาสิทธิ์ไม่มีปัญหาพวก option เนี่ย แต่ในมุมที่นักลงทุนสถาบันนักลงทุนรายใหญ่เนี่ย ยืมหุ้นมาขายตัวเนี้ยตัวแปรสำคัญ เพราะเมื่อสภาพคล่องหดหาย ถ้าเขาจะตัดขาดทุน เขาจะต้องคืนหุ้นด้วยการไปซื้อในตลาด สภาพคล่องไม่มี จะไปแย่งซื้อกัน bid offer ทาง มาไล่ซื้อกันนักลงทุนเก็งกำไรส่วนใหญ่ที่ซื้อมาก่อนไม่ยอมขายแบบนี้คุณ มันดันราคาขึ้นมา โมเดลนี้ กลับมาเกิดกับ GoPro และก็ Krispy Kreme อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะมีวัยรุ่นอยู่ พวกเนิร์ดอาจารย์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  ราคาอาจารย์ราคาใช่ไหม ถึงไหนถึงไหนถึงไหนไปถึงไหนอะ Fibo อย่างเดียวอย่างนี้ นะเจอกันแล้วนะครับที่สามเกลอ สำหรับ GoPro เนี่ยประมาณ สองจุดห้าสี่ เหรียญเป้าถัดไปแล้วก็ สามจุดศูนย์แปด เฝ้าจับตาดูดีๆ แต่ถ้าคุณมีกำไรจนพอใจแล้วมันทะลุ สองจุดสอง เหรียญมาแล้วก็พอเถอะ มันมาจาก ข้างล่างแบบกำไรเละเทะกันแล้วเนี่ย เอากำไรออกบ้าง นึกภาพออกไหม อาจารย์ สี่ หนึ่ง สอง อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ โป้งยิงขึ้นไป มันต้องเป็น GameStop อาจารย์มันต้องไป สามสี่ร้อย เหรียญเฮ้ยใจเย็นๆดูตลาดไปด้วย ว่าโมเดลนี้มันจะอยู่ต่อไหม คุณกำลังเล่นกับเจ้ามือ รายใหญ่ด้วย นึกภาพบอกว่าแต่ก็หาเป้าไว้ก่อน อ่ะดีนัทก็คือโดนัทของ Krispy Kreme นั่นแหละ นะซึ่งหุ้นกลุ่มพวกนี้คุณดูปัจจัยพื้นฐานเขานะงบแดงมาตลอดมันขึ้นได้ยังไงมันควรลงเขาถึง short ใส่อ่ะมันไม่ผิด แต่นั่นแหละมันเล่นกับโมเดลที่สภาพคล่องนะมันไม่มีหุ้นที่จะมาซื้อคืนเพื่อปิด สถานะ short นั่นแหละ แล้วคิดอะไรไม่ออกตี Fibo ไม่เป็นก็หายเดิม เพราะฉะนั้นกำลัง test ห้าจุดเก้า หกจุดห้า หกจุดแปด แล้วก็เจ็ด เจ็ดจุดสอง แล้วกันที่ถามถามกันเข้ามานะครับนี่คือในส่วนของสองตัวนี้ คราวนี้ กลับมาเข้าสู่เนื้อหาสาระกันก่อน กระตุกคอเสื้อให้มาอยู่ที่เดิมก่อนกับสินทรัพย์ที่ ก็ต้องบอกว่ายอดฮิตติดลมบนมานาน ในส่วนของทองวันนี้เนี่ยรายงานข่าวเนี่ยก็ตรงตัวนะครับ ว่าที่ลงมาตอนเนี้ย นะครับการเจรจาน่ะมีขึ้นแน่ อาจจะจบได้ก่อนหนึ่งสิงหาแต่ที่ข่าวกำลังเล็งอยู่คือไม่โดนตอบโต้ใช่ไหม ตรงนี้นะยังไม่ชัด คือถ้าโดนตอบโต้มานะครับ ถ้าโดนตอบโต้มาอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไม่ตอบโต้ระวังทอง สามพันสามร้อย เหรียญ สามพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยอาจจะกลับมาทดสอบได้ เพราะข่าวจากหน้าคือนักการทูตสหภาพยุโรปและสหรัฐเนี่ย นักการทูตกล่าวว่านะครับ ตอนนี้จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยุโรปเหลือ สิบห้า แต่ปัจจัยสำคัญคือเขาตอบโต้หรือเปล่า ตรงนี้ครับ คิดไปก่อนล่วงหน้าถ้าไม่ตอบโต้กัน แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเปิดตลาด ให้กับสินค้าสหรัฐแบบเนี้ย มันจะได้ข้อมูลที่สกัดมาแล้วคือ หนึ่ง สินค้าสหรัฐขายดีขึ้นเนื่องจากไม่เจอภาษี กำไรอยู่ที่ไหน บริษัทสหรัฐครับ อย่างที่สองนะ สินค้ายุโรปขายได้น้อยลง <coughs> ขออภัยครับ อาจจะแพงขึ้นเนื่องจากเจอภาษี มันกำไรอาจจะลด ลดหดตัวลง มันก็กระทบกับตลาดหุ้นยุโรป ทีนี้ก็เหมือนกัน ทุกๆข่าวที่มีเกี่ยวกับทองจะเจอข่าวแปะ ประโยคอมตะ ทองคำมีแนวโน้มนะจะเติบโตหรือขึ้นในช่วงเวลาไม่แน่นอนอันนี้ถูก และในสภาพแวดล้อมที่มีดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันมีค่าเสียโอกาสนะ คุณได้เรียนห้องหุ้นปันผลไปแล้วใช่ไหม การถืออะไรได้ดอกก่อนไปซื้อทองล่ะ โมเดลเดียวกัน การถืออะไรก่อนไปซื้อหุ้นล่ะ เพื่อได้ดอกก่อนเป็นการพักเงินน่ะ ก็โมเดลเดียวกันทุกคน นี่คือสาระสำคัญของข่าว คราวนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็มาดูปัจจัยทางเทคนิคหรือกราฟราคากันนิดหนึ่งเทรนด์ของเขาเป็นแบบนี้ตอนนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทดสอบ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ไม่ผ่าน แนวรับที่หนึ่ง แนวรับที่สอง จะขึ้นกลับไปได้ต้องมีปัจจัยบวกนะเพราะนั้นเนี่ยกลุ่มตรงเนี้ยเผื่อเหลือเผื่อใจเผื่อขาดเผื่อ Money Management ไว้ข้างล่างด้วย ถ้าปัจจัยลบทองนะมาเห็นไหมสาระสำคัญที่ได้อ่านข่าวไปแล้วคืออะไร ยุโรปไม่ตอบโต้นะภาษีการค้ากับสหรัฐวันแนวรับที่หนึ่งตอนนี้ สามพันสามร้อย เท่าไหร่อ่ะแปดสิบ ตัวเลขกลมๆ แนวรับที่สองจะอยู่แถวแถว สามพันสามร้อยห้าสิบ สามพันสามร้อยสี่สิบ แล้วข้างล่างเลยครับ สามพันสามร้อย เนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่ถ้ากระแทกลงมา มันจะไปเจอ สามพันสองร้อยแปดสิบ ครับนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหาแนวต้านก่อนแนวต้านเจอไปจากข่าวเมื่อวานแล้ว ทีนี้แนวรับของทองก็เหมือนกัน เทสได้พอดี ห้าหมื่นสองพัน เอา สองร้อย พอ สามร้อย ก็ได้อะตัวเลขกลมๆวันเทรนก็เป็นแบบนี้แต่ทองเนี่ยถ้าประกาศกันจริงเนี่ยระวังโซนนี้ให้เป็นโซนที่หนึ่งเนื่องจากบาทแข็ง เพราะฉะนั้นตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เนี่ยนี่คือในช่วงการซื้อคุณ ต้องดูสัญญาณการกลับตัวด้วยนะทุกคน นั่นคือของสาธารณะ แล้วถ้าหลุดอย่าเพิ่งสืบไปไหนไกลครับ แถวๆนี้เลยครับ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย เลย เป็นไม้ที่สองเผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อ Money Management ไว้ด้วยทุกคน แต่ถ้าขึ้นก่อนจากปัจจัยบวกที่มีเทสไซเดิมหรือ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับ จบทองไป นะทีนี้ในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐนะต่อ ตัวไหนที่ยังถูกอยู่ และเริ่มขยับดีขึ้นบ้างหนึ่งครับ DR นะตัวนี้ หุ้นต่างประเทศหุ้นสหรัฐราคาไทย เบิร์กชัยฮาธาเวย์ครับ ต่ำกว่าบาทหกสิบ Costco อ่ะสมมติดูสัญญาณเป็นตอนนี้เท่าไหร่ตัวละสามสิบ ก็ต่ำมาเรื่อยๆตัวเนี้ยเก็บได้ดูสัญญาณการกลับตัวด้วยนะ ที่เหลือนะมันแพง นะส่วนตัวหนึ่งที่ชอบเทรดกันก็คือ Tesla ก็แพงไปแล้วอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นถ้า Tesla ย่อลงมาและคุณตกรถแถวๆสองบาทเนี่ย นักเก็งกำไรทั้งหลายพิจารณาสัญญาณการกลับตัวต่อ อาจจะเป็น สี่หนึ่งสอง ในส่วนของ Elliott Wave ก็ได้ตรงนี้กลับมารับได้ แต่ให้เน้นเรื่องสัญญาณการกลับตัวเพราะคุณเห็นปัจจัยพื้นฐานมาแล้ว ให้เอาปัจจัยทางเทคนิคหรือกราฟราคาที่ได้เรียนไป มาประกอบด้วยครับ นั่นคือตัวถูก นะตัวถูกคำว่าหุ้นที่ดี และราคาต่ำลงมา คราวนี้ตัวอื่นล่ะพอไหวพอทนไหมอินเดีย DR มีไหมมี ไปดูซะ นะครับตัวที่แพงไปแล้วคือ เอฟ พี ที แพงไปแล้ว วี ซี บี เขาแพงไปแล้วเห็นไหมตัวนี้รอปลด นะวันนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยสาธารณะเนี่ยเพราะก็ต้องบริหารพอร์ตเขา ตัวที่ถูกต่อล่ะ เอ เอส เอ็ม แอล ยุโรปไง ภาษีไง ต่ำกว่า ยี่สิบ พิจารณาดูสิ Novo Nordisk อันนี้แพงไปแล้วอยู่ดีกระชากหายเลย นะครับแต่มันน่าจะได้อานิสงส์จากข่าวที่ว่า อุปกรณ์ทางการแพทย์น่ะจะได้รับการยกเว้นภาษี เพียงแต่ไม่มีคำว่ายาอยู่ครับคุณต้องระวังจุดนี้ด้วย นะเพราะฉะนั้นนะใครใช้ Novo ดี อาร์ อยู่ก็ต้องจับตาดูประเด็นนี้ต่อ จุดถูกๆที่เขาเก็บกันก็ประมาณนี้ ถ้าเทียบราคาไทยค่าคำนวณดู นะมันก็จะแถวต่ำกว่าสองบาทยี่สิบตังค์ไม่ใช่สองบาทยี่สิบห้าอันนี้ต้องบอกว่าชักแพง นะฮะใครที่ถืออยู่คิดอะไรไม่ออกก็ให้เดิม สองบาทหกสิบตังค์ก็เป็นจุดทำกำไร ถ้าอัปเดต Elliott Wave ให้ตัวนี้ก็คือ ซี หนึ่งสอง ธรรมดา จริงไหมทุกคนก็หาสามกันต่อได้แล้วในส่วนของ Elliott Wave ปกติ คราวนี้ในส่วนของน้องเล็กคริปโตเคอเรนซีบ้าง บิตคอยน์ยังอยู่ในภาวะ sideway ขึ้นสลับลงก็คือกรอบเทรดในวัน <coughs> เนี่ยวันแนวต้านเดิมอย่างที่กล่าวไปเมื่อวาน สิ่งที่มาอัปเดตให้สำหรับวัยรุ่นคริปโตสาธารณะก็คือตัวที่มันขึ้นมาเยอะๆ อย่างเช่นเมื่อวาน Binance แปดร้อยหก ยู เอส ดี ที เนี่ย นะ ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านเจอแรงขาย คือถ้า Bitcoin หลุด นะแนวรับสำคัญดีกว่าวันนี้คุยกันตรงเนี้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ย ตรงนี้นะ ไม่สวยแล้ว แต่ถ้ายังยืนอยู่ได้เขาเรียกการปรับฐานสร้างฐานปรับฐานสร้างฐานรอเม็ดเงิน จะเป็นนักเก็งกำไรนักลงทุนระยะยาวก็แล้วแต่เนี่ยมาไล่ซื้อต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสถ้าบิตคอยน์ไม่หลุดนะอีก็จะทำทรงแบบนี้ขอไปไบแนนนะครับ แล้วมี จุดแนวต้านเดิมๆครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แปดร้อยหก ยู เอส ดี ที แล้วก็ แปดร้อยยี่สิบ ยู เอส ดี ที ต่อมาในส่วนของกู้แก้วกู้ขวัญอีกตัวของ Bitcoin คือ อี ที เอช นะทำตัวทำทรงก็เหมือนกับ Bitcoin นั่นแหละแต่มันจะช้าหน่อย นะ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไม่ควรหลุด และถ้า Bitcoin ยืนได้เขาไปต่อได้เนี่ยก็ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ยังคงเป็นเป้าเดิม สี่พันสองร้อยหกสิบ และ สี่พันเจ็ดร้อย เอาทุ่นๆพอวัยรุ่นตรงเนี้ยกระโดดออกไม่ต้องค่าเป๊ะๆไม่ต้องเอาหน้าไม่ต้องลงทุนเอาสังคม กระโดดไม่ทันเนี่ย ติดดอยได้เพื่อนแน่นอนในการปรับทุกข์ได้สังคมแต่ไม่ได้ตังค์วัยรุ่น ไม่ต้องไล่ราคาด้วย จับจังหวะเอาเองนะครับแล้วตลาดคริปโตเนี่ยเหวี่ยงสุดแล้วบอกแล้ว นะศึกษาให้ดีก่อนว่าจะลงทุนตัวไหน นะครับแยกแยะให้ดีก่อน นะก็จะเป็นมุมของสมาชิกสาธารณะในวันนี้นะครับ